มาเด้อพี่น้องมื้อนี้ เห็ดออกอีหลีเด้อบ่ได้ตั๋วนี่เบิ่งแหน่ ถึงเห็ดระโงกถึงเห็ดไอ้ผึ้งเทียน เบิ่งแหน่ ตาสะออนคัก เบิ่งแหน่ อย่าบูลลี่ผู้บูลลี่ก็ได้ บูลลี่ตั้งแต่กัน ถึงไข่พู้นน่ะ ระโงกขาวระโงกเหลือง อยู่โคกไอ้ อยู่บ้านเด้อจ้ะ อยู่ อั่น โคกดงระแนง ดงระแนง อยู่ยางตลาดกาฬสินธุ์นี่ แม่นอั่น อำเภอยางตลาดบ่รึขึ้นยางตลาดเนาะ พู้นน่ะ ไข่เห็ดระโงก ตาสะออนคักเบิ่งแหน่ เห็ดไข่ เห็ดไข่เด้อนี่ หอมหอม